สบายดี สบายดีทุกๆคนเด้อ ในมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะที่จะเข้าดาวเป็นมื้อท้ายปีเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่สหรัฐอเมริกาพี่ก็ตกเป็นวันที่31เนาะตอนนี้ แล้วอยู่ที่ประเทศลาวอาจจะเป็นวันที่1แล้วเป็นปีใหม่แล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้อยู่อเมริกากะยังเป็นวันที่31อยู่ซึ่งมื้อนี้กะเป็นมื้อเคาท์ดาวน์เนาะสบายดีหมดทุกคนเลยเด้อถ้าหากว่าทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายสบายดีป้าเด้อ Jenny, Happy New Year to you. Hi, Happy New Year. ฮักนะเนาะธันวาโอ้ขอบใจหลายๆเด้อ You are so sweet. ฮักทุกคนคือกันเด้อว้าวจักรวาลสบายดีเป็นแนวใดเนาะทางนั้นสบายดีบ่ พูนสุวรรณเนาะ ฮันนา <laughs> ฮันนาเนาะ โอเคสบายดีว้าวจักรวาลคิดฮอดเด้คิดฮอดทุกคนคือกันคิดฮอดที่สุดเลยเนาะธันวาตื่นไวแท้ อัน อยู่นี้แม่นเป็นตอนแลงแล้วเด้อทุกคนตอนนี้มันเป็นตอนแลงอยู่ที่ลาสเวกัสเนาะซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณ8โมงเนาะ8โมง53 อานอยเนาะสบายดีน้องปลาสบายดีนูนี้สบายดีปีใหม่เด้อ กันลองตะวันเนาะสบายดี ลองเนาะสบายดีชีฮยง Hi สบายดีทุกๆคนเลยเด้อตอนนี้แม่นกำลังอยู่ห้องเนาะ อยู่ hotel จักหน่อยก็เบิ่งว่าจะไปเข้าดาวแนวใด Zoo xia nơ mùa thọ có mùa yên ở cho nên tao yo gì. You are so beautiful. Thank you, Arnoy. Thank you very much. Thank you so much. Good evening, everyone. If you're here, don't forget to say hi to me. ถ้าหากว่าทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายสบายดีป้าเด้อเด้อ โอเคสบายดีสบายดีให้กับ ทุกๆคนเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายสบายดีเนาะซึ่งมื้อนี้ก็จะมา สบายดีปีใหม่ให้กับทุกคนจะมาอวยพรอวยไซให้หมดทุกคนเนาะ โอเค ทุกคน จะมาอวย <laughs> กำลังเข้าเบิ่งไลฟ์ตัวเองเนาะทุกคนช่วยแชร์เนาะให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รู้กันว่า ปากาได้มาเว้าสบายดีให้กับทุกๆคน BBC เนาะสบายดีปีใหม่เด้อขอบใจหลายๆเด้อสบายดีปีใหม่เด้อสวยมากเอ้ยป้าขอบใจเด้อบุญไซ Happy New Year. We will see you in New Orleans. Get lots of rest. Thank you. I'll see you guys in New Orleans. Thank you so much. Yoli. Hi สบายดี ทองมีสบายดีปีใหม่อมาลินเนาะสบายดีสู้ๆเด้อขอบใจเด้อเจ้ากงปอขอบใจเด้อก็ซื้อขอบใจหลายๆก็ซื้อคือกันเนาะสบายดีไอ้แอนี่ก็ผู้จัดการเนาะ Hello เพิ่นก็ช่วยเซ็ตช่วยจัดการเรื่องการไลฟ์ให้มื้อนี้เนาะสู้ๆเด้อใกล้จะฮอดมื้อเข้ากล่องแล้วขอบใจเด้อแก้วก้าวแก้วก้าวยังบ่ทันเข้ากล่องเด้อพีเตอร์ตอนนี้แม่นกำลังเกียมวันที่2แม่นเฮาจะไป New Orleans แล้ววันที่3แม่นจะเกียมเข้ากองเนาะซึ่งตอนนี้แม่นเฮากำลังอยู่พักผ่อนเกียมโตเนาะป้าก็ต้องได้เกียมโตตอนนี้ก็เกียมหลายอย่างเนาะโอเคขอบใจเด้อขอบใจ ขอบใจภาริดา แสงเนาะสบายดีปีใหม่ Happy New Year beautiful. Thank you Julia. Happy New Year กับทุกๆคนเด้อสบายดีปีใหม่ให้กับทุกคนเลยนัดพงเนาะสบายดีปีใหม่โอเคเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วทักทายสบายดีเนาะสบายดีหมดทุกคนเลยป้าจะมาอัปเดตในหนึ่งสิ่งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะคือมื้อก่อนนั้นเฮาวันที่29เฮาได้ไปมินนิโซตาเนาะ Minneapolis พวกเฮาก็ได้ไปพบคนม้งอยู่ที่พุ้นเนาะเฮาก็ได้มีงานอีเวนต์จัดต้อนรับป่าเนาะซึ่งคนอยู่มินนิโซตาแม่นอบอุ่นแล้วก็ดีหลายเนาะเพิ่นต้อนรับได้ดีหลาย ส่วนอยู่ลาสเวกัสก็คือกันเนาะซึ่งเวลาที่มาฮอดลาสเวกัสหรือมินนิโซตาบ่รู้สึกว่าบ่ได้อยู่ต่างประเทศเลยเนาะเพราะว่าทุกคนยังมีนิสัยคือกับคนลาวเฮาเนาะเพิ่นแม่นอาหารก็ได้กินแบบลาวก็คงรู้สึกว่าอบอุ่นคือแบบอยู่ลาวเลยเนาะแล้วเฮาไปหั้นเฮาก็ได้กลับมาวันที่30เนาะวันที่30ตอนแลงหั้นก็ได้กลับมาก็มาฮอดนี้มื้อคืนนี้ตอนกลางคืนเนาะอยู่พี่แล้วมื้อนี้ก็เกียมโตเนาะเบิ่งว่าจะไปเข้าดาวแนวใดซึ่งสิ่งที่ป้าตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นที่สุดแม่นไฟเนาะไฟพลุที่เขาเจ้าจะยิงหั้นน่ะเนาะขอให้ฝนบ่ต้องตกเนาะ <laughs> จะได้เห็นไฟพลุงามๆเนาะก็จะได้จอบอยู่ปะปองเยี่ยมนี้นำเนาะขอบใจขอบใจทุกคนหลายๆเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมสบายดีเนาะซึ่งตอนนี้แม่นเฮ็ดเวียกเรื่องการบ่ว่าจะเป็นการตอบคำถามบ่ว่าจะเป็นการย่างต่างๆเนาะก็ต้องได้เกี่ยมให้มันครบหรือว่าให้มันหนักเนาะตอนนี้มันกำลังฝึกซ้อม สบายดีนัดดาวันเนาะว่าสบายดีปีใหม่เด้อ มาวางเนาะสบายดีคลีว่าสบายดีมายาเจงเตียก็ว่าเตา เก่งแหงว่าชอว่าชอตอนตอกูอยู่ว่าก็จงชับละเล ขอให้มงลงเด้อไอ้ปางงามหลายขอบใจเด้ออันแม่ลาสุริยาวงเนาะขอบใจแม่หลายๆเด้อขอบใจทุกๆคนเลยที่คอยให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ป้าเสมอมาเนาะขอบใจทุกคนเด้อ อืม แม่น ยอจอง745คน <laughs> เพิ่นอ้ายแอเพิ่นถามว่าคนมาจักคนแล้วว่าซั่นเด้ ขอบใจเด้อปีปอ Happy New Year 2566น้องปาเยงซาและทุกคนสู้ๆเด้อขอบใจเด้อมัก Google เนาะขอบใจหลายๆเด้อสบายดีปีใหม่เนาะเอ้ยป้าไลฟ์อยู่ IG แน่ โอเคได้หลังจากที่ไลฟ์ตัวนี้แล้วป้าจะไปไลฟ์อยู่ IG เด้อ ทุกคนเข้าไปติดตาม IG แน่เนาะ700ปลายคนเนาะถ้าไปติดตาม IG ป้ากะสิหลายคนละได้เนาะทุกคนนะ ต้องได้ขอความร่วมมือจากทุกคนไปติดตาม IG ป้าเด้อจักหน่อยป้าสิไปไลฟ์อยู่ IG นำเนาะ ทุกคนคอยติดตามเนาะจักหน่อยหลังจากเฮาไลฟ์ตัวนี้ปึ๊บแล้วป้าจะไปไลฟ์อยู่ IG เด้อ ถ้าก็มอยังนะสู้ๆโอชอปากุจิ Hello ปายิงซาญอจงดกอญอจง Rosemary อยากเห็นเอปาไลฟ์แต่งหน้าอ๋อไม่มีโอเคได้เนาะมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเฮาไลฟ์แต่งหน้าเนาะ โอเคบ่ <laughs> โอเคเด้อมื้ออื่นจะไลฟ์แต่งหน้าจะมาเป็นวิธีการแชร์การแต่งหน้านำเนาะซึ่งบางคนก็จะ ก็ถามเนาะว่าอ้าวอันไอ้ป้าไปเมกาไผแต่งหน้าให้แต่งเองหวาเสหนาเนาะก็จะพาแต่งให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะว่าวิธีกรีดคิ้วมันเฮ็ดแนวใดเนาะถ้าเฮาอยากได้โครงคิ้วหลายๆแบบเฮาจะเฮ็ดแนวใดแล้วตาเดเฮาจะเฮ็ดแนวใดบ่ว่าจะเป็นทุกอย่างองค์ประกอบเนาะที่จริงการแต่งหน้ามันบ่ง่ายเลยทุกคนเนาะทำอิฐก็คิดว่าพอเฮาแต่งธรรมดาหั้นนะก็คิดว่ามันอาจจะบ่ได้ยากแต่เอาแท้ๆเวลาที่เฮามาแต่งเลยเฮามาจับแล้วอันนะสังเกตใส่ใจรายละเอียดต่างๆหั้นนะยากยากแฮงใครตั้งแต่แต่งหน้ากับแม่คาวีกับอ้ายซิดเนาะก็ได้เรียนรู้หลายอย่างจากอ้ายซิดแล้วก็แม่คาวีนำเนาะซึ่งรายละเอียดที่เฮาต้องได้เก็บต้องได้รู้แม่น มันหลายมันหลายอีหลีเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นเด้อทุกคนเป็นแนวใดเฮามาเบิ่งกันในช่วงเช้าในช่วงเช้าอยู่พีก็จะเป็นตอนแลงอยู่ทางนั้นนะตอนนี้ก็จะเป็นตอนเช้าอยู่ทางนั้นนะเฮามาเบิ่งกันมื้ออื่น เป็นตอนแลงอยู่กับทุกคนแต่ก่อนจะมาไลฟ์ก็จะแจ้งทุกคนก่อนเนาะก่อนที่จะมาไลฟ์แม่นจะแจ้งก่อนประมาณ30นาทีแล้วเฮาค่อยพบกันเนาะมื้ออื่นเด้ออย่าลืมมาเด้อ ຂອບໃຈ เสียสุดใจค่ะ โดชอสิทริน ถ้าอ่านຊື່ບໍ່ຖືກຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີ້ ຂອบໃຈເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີ້ ໄຊເຄ ຍອจอยอจอง โอเค สบายดีปีใหม่ให้กับทุกๆคนเด้อเนาะ บัดนี้ป่าก็จะได้มาขออวยพรให้กับทุกคนแล้วเนาะ ซึ่งป่าอยากขออวยพรอวยไซให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอให้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุข ความร่ำรวย ความอยู่ดีมีแฮง ความสงบเนาะ ให้ทุกคนเอาไปเลยเนาะ สิ่งใดดีๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าหาทุกคนเนาะ แล้วก็สบายดีปีใหม่ Happy New Year everyone, Happy New Year to all of you เนาะ เป็นให้กับทุกคนเลย โอเคเนาะ Nhớ rong xong nhớ rong xong thọ xong chia ya thọ có có chùa mua lo cho bé hải mong thia bé lú tế chờ lo sư mãi nha xong ở trong nan đào ở cho xe ở cả cái xe cân gì lên nó min na li rong xe xong rong xe xong chia cho có thia có chế này ở tụi này rong cao ở cho có tụi này rong cao. Gorgeous, thank you. เกณฑ์ทองคำเด่นเนาะ สบายดี ขอบใจเด้อ พูดไทยได้ฟังหน่อยค่ะ พี่หม่อมชั้น ยาง กุ้ยเฟยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ปาก็พูดไทยได้นิดนึงค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็ไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยได้พูด แต่ว่าพูดไทยก็ได้ค่ะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่คอยมาติดตาม อยากจะพูดว่าโชคดีปีใหม่ให้กับพี่คนไทยทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณที่คนไทยก็คอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจให้น้องปา น้องปาจะสู้เต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ทุกคนน่ารักที่สุดเลย อันนี้ก็เป็นภาษาไทยเนาะ ก็บ่เคยได้เว้าภาษาไทยเพราะว่าบ่ค่อยมั่นใจเนาะ แต่ก็เว้าเป็นอยู่ โอเคอยู่เนาะ <laughs> ขอบใจ สี่เพลงเนาะ สบายดี Happy New Year ไปยังซาลอร์ 11 Thank you, thank you very much. Happy New Year to all of you.
Niam Laj Tsuav, Happy New Year rau koj na, ua tsaug, ua tsaug rau niam Laj. Nyob zoo Hawj Vaj, ເຮັດໃຫ້ເຕັມທີ່ ກໍກູເຕັມທີ່ເລີຍເນາະ ຊິຮ້ອງລາວດັງໆໄປເລີຍເນາະທຸກຄົນ ຖ້າເບິ່ງເດີ້. น้องสวยมาก สวยกว่าตอนมงมากๆเลยค่ะ เข้ารอบแน่นอน ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ พี่น่ารักที่สุดเลยค่ะ น้องจะสู้เต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณพี่นะ Hi ปาเย็งสา I miss you. อ๋อ ป้าหัว Hi, Sister Pahua. I miss you very much too. I wish you can come to New Orleans, but since you're very busy, but you know, at least I get to see you, and I miss you so much, and I miss everyone so much. It was 2 days, but I feel like 2 months. I feel like it's very long already. Vang Lucy, Happy New Year to you, beautiful. We'll be rooting for you in New Orleans. Thank you. Thank you very much. Ua tsaug ntau ntau. ງາມແຮງ ຂອບໃຈເດີ້ ເຍົາຮອງເລົ່າ Nyob zoo ເສຍນ້ອງປາ ຂອບໃຈເດີ້ ໂອລາຄັນ Nyob zoo tus muam Paj Yeeb Tshaj. Ua tsaug koj kuv, ua tsaug ntau ntau na. ກາເຊຍ ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ອ້າຍພີເຕີ ຂອບໃຈເດີ້ ฉันรักนะ Hi ເຍົາຫ້ອງສວຍ ຂອບໃຈເດີ້ ດົງແບງ ສະບายดี K Town Happy New Year. ເກົາເຊງ zoo nkauj heev ua tsaug na. Nyob zoo rau nej os. ເວົ້າໄທເພາະຫຼາຍໆ ຂອບໃຈເດີ້ ອ້າຍ Peter Parker. ເມເຮີ Nyob zoo xyoo tshiab Paj Yeeb, kuv zoo siab rau koj li os thiab kuj ho los los kua muag vim kuv zoo siab dhau rau koj Paj Yeeb. Ua tsaug, koj muaj peev xwm heev os, thov kom koj ua dab tsi los tau nawb mog Paj Yeeb, hlub koj peb neeg zoo nkauj. Ua tsaug me Hawj, ua tsaug ntau ntau, koj cov lus txhawb kuv siab heev li, kuv yuav ua kom kawg siab kawg ntsws ua kom zoo tshaj plaws. Ua tsaug koj cov lus zoo zoo txhawb dej siab rau kuv, kuv twb zoo zoo siab tsis txawj tas lawm os. Ua tsaug rau koj ntau ntau. ປ້າຂອບໃຈເພິ່ນນະ ເພິ່ນບອກວ່າເຫັນແລ້ວตื้นตันใจນະ ປ້າກະຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ລັດສະໝີ ສະບາຍດີ. ວັດທະຈັກເນາະ ງາມ ຂອບໃຈ ສະບາຍດີວັດທະຈັກເດີ້. ສະບາຍດີຫຼາຍ ສະບາຍດີ ມົວມອງ ມົວມອງຊອງ Nyob zoo ua tsaug. ບຸນລຳເນາະ ສະບາຍດີ ເຍົາຫ້ອງ ສະບາຍດີ. Nora, hi, my sister. Happy New Year, Happy New Year to you. ອາເຢີເນາະ ສະບາຍດີປີໃໝ່ ລຸງຍອນຈອງ ສະບາຍດີ. Niam laus Pheeb บีเท่าหเตีย Happy New Year, Sister Payengsa. We're so proud of you and we'll be cheering for you. Thank you so much, beautiful. Thank you very much. กูจงเชื่อตอปอกก็เฮานอว่าเจ้าจงเชื่อตอปอกก็อียาเทียเนี่ยเล่าลาชัว Yang Lo, hi. Hi, Happy New Year. Happy New Year to you, beautiful. สู้ๆคนเก่งขอบใจเด้อเพชรศิลาสบายดีไปเยงสุดที่ฮักมักแหงคนนี้เก้ามองจ้าเนาะว่าเจ้าขอบใจเด้อมักฮักทุกคนคือกันเนาะฮักทุกคนหมดทุกคนเลย I love all of you. You guys are so nice. You guys are very sweet. I love your energy. You are so positive. I can feel every energy that you put on me. ป่าฮู้สึกแล้วก็ได้สัมผัสทุกๆพลังงานที่ทุกคนได้ส่งมาให้ป่าเนาะขอบใจทุกคนหลายๆที่เป็นกำลังใจน่าฮักเนาะซึ่งมันเป็นแรงผลักดันหนึ่งที่เฮ็ดให้ป่าสู้สุดขีดเนาะสู้ให้เต็มที่สุดตีนสุดมือไปเลยเนาะขอบใจทุกคนหลายๆเด้อโอเคเนาะบัดนี้กะสิฮอดเวลาที่ได้ไปเนาะแต่ว่าจะไปไลฟ์อยู่ IG ต่อเนาะ I will go live on my Instagram. โอเคเนาะโอเค ขอบใจที่ทุกคนคอมเมนต์มาเด้อบัดนี้ป่าก็จะเว้าถึงการเกี่ยมโตเนาะการเกี่ยมโตของป้าเองว่าป้าเกี่ยมโตในหลายแนวใดเพอบางคนก็ว่าเอ๊ะเนาะป้าเฮ็ดจังไดเอาอีหยังไปชนะเขาเจ้าเนาะน้องสิมี strategy แนวใดน้องจะฝึกแนวใดเนาะสำหรับตัวนี้แม่นตัวที่กำลังฝึกอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่1จะเป็นเรื่อง mindset ของตัวเองเนาะจะเป็นความรู้สึกพลังของตัวเองที่อยู่ภายในเนาะตัวนี้สำคัญหลาย แล้วก็เรื่องลมกับตัวเอง self talk เนาะตัวที่2มันจะเป็นเรื่องคำถามแล้วก็คำตอบเราต้องได้เบิ่งต่างๆบ่ว่าจะเป็นข่าวสารบ่ว่าจะเป็นคำถามคำตอบฮอบโตแล้วก็คำถามนางงามแต่ละปีเนาะตัวที่3ก็คือ performance การย่างการโพสท่าจะซอกหาท่าที่เป็นเอกลักษณ์แนวใดเนาะตัวนี้ก็คือจะฝึกตัวที่3แม่นตัวนี้เนาะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวหลักๆที่ปาได้ฝึกเนาะให้กับตัวเองเนาะที่เราจะต้องได้ไปกับเขาเจ้าเนาะไปสู้กับเขาเจ้า <laughs> จังซี่เนาะแต่ทำอิดที่สุดแม่นเราต้องได้สู้กับตัวเองก่อนต้องได้สู้กับพลังภายในต้องได้ฮู้จักตัวเองเนาะแล้วก็ฮู้จักเขาเจ้าฮู้เพิ่นฮู้เขาฮู้เฮาตอนนั้นเราก็จะมั่นใจหลายขึ้นเนาะตัวนี้ แล้วท้ายนี้ก็อวยพรเนาะอวยพรให้ทุกคนเนาะโชคดีปีใหม่ ปีใหม่มาแล้วปีเก่าผ่านไปให้เฮาทุกคนจง เปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ป้าก็คือกันเนาะซึ่งคำเว้านี้ก็เว้าให้กับตัวเองคือกันเว้ากับตัวเองแล้วก็เว้ากับทุกคนเนาะคือเฮาต้องได้ปรับตัวเองอยู่เสมอแต่เฮาก็ต้องปรับให้ดีขึ้นเนาะเฮาต้องยังคงความเป็นตัวตนแต่ว่าเฮาต้องปรับให้เฮาดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ แล้วก็มีแต่อวยพรให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะรักษาสุขภาพ แล้วก็ให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนให้ทุกคนมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยปังๆฮังๆเฮงๆเนาะเข้ามาให้กับทุกคนมีความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองบ่ว่าจะเป็นทางด้านการงานการเรียนสุขภาพต่างๆเลยเนาะสำหรับตัวนี้ โอเค แล้วเบิ่งคอมเมนต์เนาะ เบิ่งคอมเมนต์หน่อยนึง สบายดี ครูไหมเท่าอ๋อยอจงครูไหมยอจงตะก็อ๋อจอก็ตัวกงกูขอไลฟ์เทีย ให้ยอจงไปยังล่อ Happy New Year ตะก็ทอก็ชวนจีเกมัวยังซื้อนะเป็นยอตีนอ support ก็ว่าจอครู ว่าจอครูไหมเท่านะกูยอตอเชียเทียว่าจอก็จะเลิกใช้เชียว่าจอนันดาว ตอนนี้สุดประจำชาติที่ชอบมีลาวกับ มาเร พูดอ่านไทยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะลาวกับเนเธอร์แลนด์ ใคร win ก็ไม่ติดเลยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะ I wish you so well you will win okay เนี่ยลายาเนาะ thank you so much thank you very much I do my best เนาะโอเคแล้วก็มีแต่จะมาอวยพรทุกคนแบบนั้นเนาะแล้วก็ขอบใจคอมเมนต์ที่น่าฮักของทุกคนเลยเนาะแต่ว่าทุกคนเนาะถ้าหากว่าบ่มีทีมงานที่คอย support ถ้าหากว่าบ่มีเพชรพไทย บ่ฮู้ว่าไปยิงสาวคนนี้สิมาอยู่นี่ได้บ่เนาะ <laughs> ก็ต้องได้ขอบใจเพิ่นที่เพิ่นให้โอกาสเป็นทุกอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่กำลังใจเป็นทุกอย่างเลยทุกคนเนาะ Mentally financially physically every single thing เนาะซึ่งก็ต้องได้ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะทีมงานบ่ว่าจะเป็น อ้ายแอ เอื้อยเจนนี่เนาะแล้วก็เอื้อยเพื่อนเพิ่นเนาะต้องขอบใจเพิ่นหลายๆที่มานำเนาะโชคดีโชคดีที่ปีนี้มีทั้งประธานมานำมีทั้งผู้จัดการมานำมีทั้งจักรวาลคนล่าสุดมานำเนาะรู้สึกโชคดีแล้วก็ขอบใจ ขอบใจที่สุดเลยเนาะที่มีเพิ่นถ้าบ่มีเพิ่นป้าก็จะยากยากหลายคือกันเนาะมาคนเดียวจักสิอยู่เหนืออยู่ใต้แนวใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ต้องได้ขอบใจเพิ่นอย่างสุดใจเลยเนาะและอย่างหนึ่งที่ป้าต้องขอบใจและขาดบ่ได้เลยก็คือกองเชียร์ขอบใจกองเชียร์ทุกคนเนาะขอบใจกองเชียร์ทุกๆคนเลยที่เชียร์ให้แรงกำลังใจคอมเมนต์แบบ energy พลังที่ป้าได้รับจากทุกคนหั้นน่ะเนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะถ้าบ่มีกองเชียร์ก็จะบ่คึกคื้นเนาะแต่ขอบใจทุกๆคนเลยเด้อโอเคต้องได้เบิ่งคอมเมนต์เนาะทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์สบายดีเด้อเนาะสบายดีปีใหม่สบายดีน้องจ้าเอื้อยกองเงินเมริกาจ้าโอ้สบายดีเอื้อยหลายๆเด้อสบายดีเอื้อยกองเงินขอบใจที่เข้ามาชมไลฟ์เด้อ I voted for you. Wish you happy new year. ทอก็ยังเนาะ Thank you so much. จากงเชงมัวโอเจ้ากันนันดา Peng Lee, Happy New Year. Thank you. Hi, Sister Nora. Zhong Ya, not Happy New Year. Nora say, please give the below people a shout out and say their name. They love you. Oh, okay. Okay. Ping and Pahua. Hi, Happy New Year. Chia and La Lady Ladani. Hi. Ellen and Kajua. Hello, Happy New Year. Goldia and Daniel. Hello. Happy New Year and good evening. Chang and Tai. Hi. Shang and Tani. Hello there, everybody. Thank you so much for supporting. I want to say Happy New Year to all of you. Okay. <laughs> เก่งหลายน้องปลาขอบใจเด้องามเอ้ยสอนยาเนาะขอบใจเก้าน้องHappy New Year จันสม nhớ trong song chia thọ có mua yên nè ô cho mi nà ô cho năn tao สู้ๆเด้อด่า4,000ดอนขอบใจเด้อ4,000ทอนเนาะญาท้องมัวก็ก้อนจีอย่าจงเสือชงเชียเนาะว่าเจ้านันดาวเนลออียาเทียเนาะถอก็เนชนเล่งชตูจนจีอย่าจงคลอดต่อเนลุนึงซื้อปีใหม่นี้ขอแต่ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกคนเด้อโอเคเนาะวันนี้ปากก็จะได้อ่านามโอ้โอเคเดี๋ยวมีคำถามอยู่นี่เติม Naya, are you going to use an interpreter for the question rounds? For the question, like, English is my second language, so maybe some words or some vocabularies I might notice or I might not know. So absolutely, I need an interpreter on the question round. But even I understand English, but เฮาก็จะบ่ต้องประมาทเนาะ I don't like too confident with it. Even your English is already good, but like it's your second language. It's my second language, so I have to very, very careful about it. So that's why I have an interpreter at the question round เนาะป่าก็มีอันนาที่แปลภาษาอังกฤษอยู่หอบคำถาม เพราะว่าถึงว่าเราจะได้ภาษาอังกฤษแล้วเราจะมั่นใจในระดับหนึ่งแล้ว แต่เราก็จะบ่ควรที่จะประมาทเนาะ หากว่าเราอะนะมันเป็นภาษาที่สองบางคำศัพท์ สมมุติมันเป็นคำศัพท์เรื่องตัวที่เราบ่ถนัดเลยตัวนี้เนาะเราก็ต้องได้ต้องการเพื่อความเข้าใจ เพราะว่าการถามคำถามคำตอบเราต้องฟังอย่างดีอย่างลึกซึ้งแล้วตอบไปให้มันตรงจุดตรงคำถามเนาะตัวนี้ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ปาต้องเอาคนแปลนำก็คือต้องมีตัวนี้เนาะเราต้องได้ปกป้องหรือว่ากันดีกว่าแก้เนาะ โอเค สิตามไปเบิ่ง IG ต่อเนาะ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวปาสิไปไลฟ์ IG ต่อเฮาพบกันอยู่ IG เด้อทุกคนเด้อโชคดีปีใหม่ สบายดีทุกๆคนเลยเนาะ แล้วเฮาพบกันในไลฟ์วิดีโอหน้าเนาะ มื้ออื่นเด้อทุกคนจะมาไลฟ์โตทริคแต่งหน้าเนาะให้กับทุกคนได้เห็นได้เบิ่งกันแล้วเฮาพบกันใหม่เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย ขอบใจที่ทุกคนเข้ามาเบิ่งไลฟ์เด้อ Thank you so much for joining my video live tonight and โอเจ้าเน่นอนดาวเน่ตัวของกูขอ video live ยังยาชัวเนาะตอนนู้นเนาะโอเจ้าเน่นอนดาวขอบใจเด้อ Bye bye everyone. I love you.
มีสวัสดิการ